เวลาพูดถึงเรื่องของการจีบเนี่ยนะในแง่ของมนุษย์เราเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเออเป็นธรรมดานะผู้ชายก็เป็นฝ่ายจีบผู้หญิงเราก็เห็นนี้มาบ่อยปัจจุบันอาจจะมีผู้หญิงจีบผู้ชายบ้างตัวผู้กับตัวเมียลงทุนต่างกันตัวผู้เนี่ยลงทุนน้อยกว่ามากเพราะฉะนั้นตัวเมียจะโฟกัสการลงทุนเนี่ยค่อนข้างมาก
ค่ะ
หมายถึงว่าจะผสมพันธุ์กับใครต้องคิดให้หนัก
This is the Standard Podcast. Eye opening for your ears.
เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมผู้หญิงถึงต้องอุ้มท้อง ทำไมผู้ชายไม่อุ้มท้องหรือสลับกันบ้าง แล้วทำไมฝ่ายชายถึงเป็นฝ่ายที่เข้าไปจีบผู้หญิงอยู่เสมอ สองอย่างนี้ดูเหมือนจะไม่เกี่ยวข้องกันค่ะ แต่ว่าวิวัฒนาการสามารถอธิบายว่าสองสิ่งนี้เชื่อมโยงกันได้ วันนี้รายการ Human-ศาสตร์จะพาคุณถอดรหัสวิวัฒนาการผ่านคำใบ้ร่างกายจิตใจและสมองของ Homo sapiens อยู่กับปลายฝน-ภัทรสุดาค่ะ
และผมหมอเอ้วนะครับนายแพทย์ชัชพล เกียรติขจรธาดาครับ
สวัสดีค่ะพี่หมอเอล
สวัสดีครับน้องปลาย
คุยกันถึงเรื่อง episode นี้ตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่าพูดถึงความแตกต่างระหว่างเพศชายและเพศหญิง อยากรู้เลยค่ะว่าการที่ผู้หญิงอุ้มท้องอยู่ฝ่ายเดียว แล้วผู้ชายจีบผู้หญิงก่อน มันมีความเชื่อมโยงหรือว่าเกี่ยวข้องกันยังไงคะ
อ่ามันมีความเกี่ยวข้องกันอยู่มันมีลักษณะเป็นเหตุเป็นผลกันอยู่แต่คิดว่าเวลาคุยเนี่ยเราควรต้องคุยแยกกันก็คืออาจจะคุยเรื่องนึงไปก่อนแล้วคุยอีกเรื่องนึงแล้วเอาสองเรื่องเนี่ยเข้ามาประกอบเข้าด้วยกันจะเห็นภาพใหญ่ใช่
อืม เหมือนเป็นจิ๊กซอว์ที่เราจะเห็นภาพอ่า
ใช่ใช่เหมือนต่อจิ๊กซอว์
งั้นเราจะเริ่มตรงไหนดีคะพี่หมอเอล
ก็พี่คิดว่าอาจจะเริ่มต้นด้วยเรื่องของการจีบก็ได้
การจีบ ว้าว ค่ะ
โอเคเวลาพูดถึงเรื่องของการจีบเนี่ยนะในแง่ของมนุษย์เราเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเออเป็นธรรมดานะผู้ชายก็เป็นฝ่ายจีบผู้หญิงเราก็เห็นนี้มาบ่อยปัจจุบันอาจจะมีผู้หญิงจีบผู้ชายบ้างแต่ว่าเรามองในภาพใหญ่ถ้ามองในแง่ประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ สองแสน สามแสน ปีเนี่ยหรือว่าที่เราดูพวกตั้งแต่เริ่มมีวัฒนธรรมอ่านพวกวรรณกรรมต่างๆเราจะเห็นว่าฝ่ายผู้ชายมักจะเป็นฝ่ายที่จีบผู้หญิงเป็นหลัก
ค่ะ
อ่าส่วนใหญ่เนาะแต่ว่าถ้าเรามองออกไปนอกมากกว่านี้ไปในธรรมชาติเนี่ยไปดูสัตว์ต่างๆเราก็จะพบว่าพฤติกรรมที่ตัวผู้เป็นฝ่ายจีบผู้หญิงเนี่ยเออมันก็พบบ่อยกว่า
ค่ะ
ตัวตัวเมียจีบก็มีบ้างเหมือนกันแต่พบเป็นส่วนน้อยๆเรียกว่าน้อยมากๆเลย มันก็เลยเกิดคำถามขึ้นมาว่าเอ๊ะมันมีคำอธิบายตรงนี้ไหมว่าทำไมตัวผู้ต้องเป็นฝ่ายจีบถ้าสมมติจะเล่าทั้งหมดเลยก็ไปหา origin เนี่ยมันอาจจะเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งพัน ล้านปีที่แล้ว
โอ้
หนึ่งจุดสอง พันล้านปีที่แล้ว
ค่ะ
ทีนี้ก่อนที่จะไปถึง หนึ่งจุดสอง พันล้านปีที่แล้วนะพี่อยากจะเริ่มอย่างนี้ก่อนว่าน้องปลายรู้ไหมปกติเวลาเราพูดถึงการสืบพันธุ์เนี่ย ของสิ่งมีชีวิตต่างๆมันมีกี่แบบ เคยได้ยินไหม
การสืบพันธุ์ มีประมาณสามแบบค่ะแต่จำไม่ค่อยได้แล้วว่ามันคืออะไร
อืม อ่าใช่พี่ว่าส่วนใหญ่คนจะคุ้นเคยกับสองแบบแบบนึงคือการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศ
อืม
ก็คือเหมือนพวกแบคทีเรียที่เราเคยได้ยินกันว่ามันแบ่งตัวจากหนึ่งเป็นสอง สองเป็นสี่โดยที่ไม่ต้องมีการผสมพันธุ์
ค่ะ
แบบที่สองที่เราคุ้นเคยกันดีก็คือการผสมพันธุ์ระหว่างเพศผู้และเพศเมีย
ค่ะ
ส่วนน้องปลายนี่จะพิเศษหน่อยรู้ว่ามันมีสามแบบรู้จักอีกชนิดหนึ่งอีกชนิดหนึ่งเนี่ยมันเป็นการผสมพันธุ์ แต่เป็นการผสมพันธุ์แบบที่ไม่มีตัวผู้ตัวเมีย ก็คือว่าเป็นลักษณะที่
อืม
ต่างฝ่ายเนี่ยต่างสร้าง เขาเรียกว่าตัวแกมมีตเนาะมาผสมกันโดยที่ตัวทั้งสองตัวเนี่ยมีความคล้ายกันมากไม่สามารถแยกเป็นตัวผู้และตัวเมียได้
ค่ะ
ตรงนี้พี่จะขยายเพิ่มนิดนึงมันมีคำว่าแกมมีตขึ้นมาใช่ไหมแกมมีตคืออะไรคือปกติเวลาเราพูดถึงว่าตัวผู้ตัวเมียผสมพันธุ์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นพืชหรือเป็นสัตว์เราจะคุ้นเคยว่ามันต้องมีเรื่องของตัวสารสืบพันธุ์จากตัวผู้ถ้าเป็นในสัตว์เราก็เรียกอสุจิหรือสเปิร์มถูกไหมตัวเมียก็จะมีตัวไข่
ค่ะ
ทีนี้คำถามว่าปกติเราจะแยกได้ไงว่าอันไหนคือสเปิร์มอันไหนคือไข่โดยนิยามเรียกว่านิยามหนึ่งแล้วกันที่ส่วนใหญ่จะใช้กันก็คือว่าถ้าเป็นสารสืบพันธุ์นะภาษาวิทยาศาสตร์เรียกว่าแกมีตนะ
อืม
G A M E T E สารสืบพันธุ์ที่มีขนาดใหญ่กว่าจะเป็นจะเป็นมาจากตัวเมีย
ค่ะ
ส่วนสิ่งมีชีวิตที่ให้สารสืบพันธุ์ที่มีขนาดเล็กกว่าจะมาจากตัวผู้อย่างในมนุษย์เนี่ยเราจะเห็นชัดเราจะเคยเห็นภาพที่เหมือนสเปิร์มวิ่งไปผสมกับไข่ถูกไหมซึ่งมีความต่างกันเยอะแต่หลายครั้งภาพที่แสดงเนี่ยไม่ได้แสดงลักษณะขนาดที่แท้จริงเพราะความจริงเนี่ยต้องบอกว่าสเปิร์มมีขนาดต่างจากไข่เนี่ยเป็นเอ่อเรียกว่าหลายหมื่นแล้วอาจจะเป็นหลักแสนเท่า
อืม ใช่ ค่ะ แสนเท่าเลยเหรอคะ
อ่า เอาตัวเลขกลมๆมาบอกว่าต่างกันประมาณ หนึ่งแสน เท่า
อืม
บางครั้งก็มากกว่าบางครั้งก็น้อยกว่าทีนี้คำถามก็คือว่าเฮ้ยสิ่งมีชีวิตสองตัวผสมพันธุ์กันเนี่ยทำไมต้องสร้างไอ้ตัวแกมีตที่มีไซส์ใหญ่ขนาดนั้น
เออนั่นน่ะสิปายปายอยากรู้ว่าที่เป็นสิ่งมีชีวิตของแกมมี่เนี่ยมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่เกิดขึ้นได้ในทุกสัตว์เลยหรือเปล่าคะหรือว่าเป็นเฉพาะแค่มนุษย์เท่านั้น
สิ่งมีชีวิตที่ผสมพันธุ์ด้วยการใช้เพศผสมพันธุ์แบบใช้เพศก็คือต้องมีการสร้างอสุจิกับสร้างไข่คือสร้างแกมีตแต่ว่าแกมีตของตัวผู้เรียกว่าสเปิร์มหรืออสุจิของตัวเมียเรียกว่าไข่ถูกไหมทีนี้มันมีประเภทที่สามที่เราคุยกันไปเมื่อกี้ก็คือบอกว่ามันมันมีการสิ่งมีชีวิตที่สร้างแกมีตที่มีขนาดเท่ากัน
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นักวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันเนี่ยนักชีววิทยาเนี่ยก็เชื่อว่านั่นคือจุดต้นตอของการเริ่มต้นการผสมพันธุ์แบบใช้เพศคืออาจจะมองว่าประมาณสักหนึ่ง
อืม
หนึ่งพันล้านปีที่แล้วตัวเลขกลมๆเนอะจะได้จำง่ายก็การสืบพันธุ์ที่เป็นลักษณะเรียกว่าการผสมพันธุ์เนี่ยมันจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่สร้างแกมีตที่มีลักษณะเหมือนกัน
ค่ะ
แล้วก็ผสมพันธุ์กันแล้วก็ต่างต่างฝ่ายต่างใส่พันธุกรรมเข้ามาอย่างละครึ่งแต่จริงๆมันอาจจะไม่ใช่แค่อย่างละครึ่งเพราะบางครั้งการผสมพันธุ์แบบนี้มันมีสิ่งมีชีวิตมากกว่าสองตัวได้สามตัวสี่ตัว
ค่ะ อืม
ก็ให้พันธุกรรมมาแล้วเสร็จแล้วเนี่ยก็ผสมกันแล้วก็เกิดเป็นตัวอ่อนแล้วตัวอ่อนก็โตไป
ค่ะ
ถูกไหมการแบบนี้เขาเรียก isogamy คำว่า iso เนี่ยแปลว่าเท่ากัน
Isogamy ค่ะ
คล้ายกันอะไรประมาณนี้ก็คือแกมีก็มาจากคำว่าแกมีก็คือแกมีที่เหมือนกันคล้ายกันผสมกันเกิดเป็นสิ่งมีชีวิตขึ้นมา
พี่หมอเอ้วช่วยยกตัวอย่างให้เห็นภาพได้ไหมคะว่าใน หนึ่งพัน ล้านปีที่แล้วมีสิ่งมีชีวิตหรือสัตว์ประเภทไหนบ้างที่เป็นแกมีตแบบเนี้ย
อ๋อถ้า หนึ่งพัน ล้านปีที่แล้วยังไม่มีสัตว์เนาะยังไม่มีสัตว์ไม่มีพืชไม่มีแมลงมันจะเป็นพวกสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวปัจจุบันอย่างที่บอกการผสมแบบนี้ก็ยังมีอยู่ก็แสดงว่ามันยังคงมันยังมีข้อได้เปรียบบางอย่างมีประโยชน์บางอย่างที่ทำให้ถูกคัดเลือกมาจนถึงทุกปัจจุบันนี้
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ขณะเดียวกันก็มีการผสมพันธุ์แบบที่เรียกว่าเป็นใช้เพศทีนี้คำถามคือจากตอนนั้นถึงตอนนี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นที่ทำให้เกิดการผสมพันธุ์แบบใช้เพศขึ้นมา
นั่นน่ะสิ ค่ะ
โอเคอันนี้มันก็เป็นสมมติฐานเนาะที่นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาเสนอขึ้นมาแล้วก็ ก็เชื่อกันว่าในแต่เดิมเนี่ยมันอาจจะเป็นลักษณะการผสมแบบที่เรียกว่า isogamy ก็คือว่าเท่าเทียมกัน ทีนี้วิธีการมองแบบหนึ่งที่จะแบบทำให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นคือการเทียบว่าเป็นการลงทุนร่วมกัน
ค่ะ
มองว่าหุ้นส่วนสองฝ่ายนะลงทุนร่วมกัน แล้วก็สร้างธุรกิจขึ้นมาและธุรกิจสำเร็จก็คือเกิดเป็นตัวอ่อนที่เติบโตขึ้นมาและสามารถส่งต่อพันธุกรรมได้
อืม ค่ะ
เนาะทีนี้เกิดมีวันหนึ่งขึ้นมา ซึ่งวันไหนก็ไม่รู้ เขาเชื่อว่าเกิดขึ้นหลายครั้งในประวัติศาสตร์ของสิ่งมีชีวิตเนี่ยนะมันมีฝ่ายหนึ่งเกิดขึ้นมาว่าเอ๊ะสมมติเราเราขี้โกงนิดนึงเดียวเราใส่เราลงทุนให้น้อยกว่าอีกฝ่ายหนึ่งนิดนึง
อืม ค่ะ
เอาเปรียบนิดนึงเมื่อลงทุนไปแล้วเนี่ยธุรกิจมันก็ไปได้เราก็ได้สิ่งมีชีวิตใหม่ขึ้นมาได้ลูกเกิดขึ้นมาก็เท่ากับว่าเราก็ได้ผลประโยชน์เท่าเดิมข้อดีของการลงทุนนิดน้อยน้อยลงไปนิดหนึ่งขี้โกงนิดหนึ่งก็คือว่าเราอาจจะมีทุนสะสมที่จะไปลงทุนครั้งต่อไป
อืม
จะเห็นว่าถ้าไม่มีกระบวนการลงโทษเนี่ยสิ่งมีชีวิตที่ลงทุนน้อยนิดหนึ่งเนี่ยก็จะได้เปรียบในแง่ของการส่งต่อพันธุกรรมเพราะจะมีทรัพยากรเหลือที่จะไปลงทุนที่อื่นต่อ
ค่ะ ค่ะ
ถูกปะมันก็เลยเกิดกระบวนการวิวัฒนาการคัดเลือกตามธรรมชาติขึ้นมาก็คือมีการแข่งขันกันแข่งขันกันลงทุนน้อยใครลงทุนน้อยอ่าแล้วก็มีโอกาสที่จะมีทุนเนี่ยไปลงทุนที่อื่นต่อ
อืม
มันก็มีการลงทุนน้อยลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งแน่นอนฝ่ายที่เสียเปรียบก็คือฝ่ายที่ลงทุนเยอะถูกไหมคนที่ลงทุนเล่นตามกติกาลงทุนเยอะตลอดและดีไม่ดีบางครั้งอาจจะต้องเหมือนกับเพิ่มการลงทุนด้วยเพื่อเพื่อให้ธุรกิจมันไปได้
ค่ะ ค่ะ
มันจะถึงจุดหนึ่งแน่นอนมันทำอย่างนี้มันขี้โกงไม่ได้ถึงจุดหนึ่งถึงจุดที่เรียกว่าพวกที่ลงทุนน้อยๆเนี่ยมันไม่สามารถลงทุนด้วยกันเองได้
อืม
อ่าถ้าลงทุนด้วยกันเองก็คือต่างฝ่ายต่างใส่ทุนเข้าไปน้อยธุรกิจก็ไปไม่รอด
ค่ะ
การส่งต่อพันธุกรรมลูกก็ไม่สามารถมีชีวิตรอดอยู่ต่อไปได้ทำให้พวกที่ลงทุนน้อยเนี่ยต้องไปพึ่งกลุ่มพวกที่เล่นตามกติกาคือลงทุนเต็มที่ลงทุนตามปกติลงทุนมากใช่อ่ะ
มาก อืม
ทีนี้ตอนนี้ก็เลยจะเห็นว่าในเฟสแรกเนี่ยนะการจะมองได้ว่าพวกที่ลงทุนน้อยเนี่ยมันก็จะ success กว่าในแง่ของการเพิ่มจำนวนส่งต่อพันธุกรรมก็จะมีเยอะมากขึ้น
ค่ะ
แต่ถึงจุดนึงเนี่ยก็ต้องมาพึ่งกลุ่มที่เหลือน้อยก็คือพวกลงทุนเยอะตอนนี้ถ้าถ้าฟังดูตอนนี้ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยพี่เชื่อว่าหลายคนเนี่ยน่าจะพอมองออกแล้วว่านี่คือการแยกทางแล้วของการเกิดเป็นเพศตัวผู้กับตัวเมียขึ้นมา
อืม ขอถามขยายความอีกนิดหนึ่งค่ะพี่หมอเอ้วว่าลงทุนเยอะลงทุนน้อยฝ่ายไหนลงทุนมากน้อยกันแน่คะ
อ่ะก็ฝ่ายที่ลงทุนน้อยเนี่ยก็จะค่อยวิวัฒนาการต่อมาเรื่อยๆจนกลายเป็นตัวผู้ก็คือสเปิร์ม
อืมค่ะ
ที่ที่มีขนาดเล็กนะฝ่ายที่ลงทุนมากก็คือเอ่อก็คือไข่ทีนี้ความต่างอย่างหนึ่งอ่ะเดี๋ยวพี่ขยายความนิดนึงว่าทุกวันนี้อย่างสมมติเราดูอสุจินะสเปิร์มของของผู้ชายเนี่ยหนึ่งตัวกับไข่เนี่ยมันมีความขนาดที่ต่างกันเยอะมันต่างกันเพราะอะไรคือในสเปิร์มเนี่ยมันแทบจะมีแค่พันธุกรรมอยู่ตรงหัว
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็มีหางใช้ว่ายน้ำแล้วก็มีพวกเหมือนกับเป็นพวกกลไกเหมือนเป็นมอเตอร์ให้หางมันทำงานได้นิดหน่อยเท่านั้นเอง
ค่ะ
มีแค่นั้นเลยส่วนไข่เนี่ยไข่ของตัวเมียเนี่ย มันจะเต็มที่มีขนาดใหญ่มันเต็มไปด้วยสารอาหาร เพราะเมื่อผสมพันธุ์เสร็จแล้วเนี่ยเกิดเป็นตัวอ่อนขึ้นมาตัวอ่อนมันต้องใช้อาหารนั้นเนี่ยในการเจริญเติบโตในการแบ่งตัวไปในช่วงแรก
อืม ค่ะ
ถูกไหม
อืม
อันนี้อันนี้ก็คือคือฝ่ายที่ลงทุนมากคือตัวเมียฝ่ายที่ลงทุนน้อยคือตัวผู้
โอ้โฮ เห็นภาพเลยค่ะพี่หมอเอ้ว ฟังอย่างนี้แล้วก็อดสงสัยไม่ได้ค่ะพี่หมอเอ้ว พี่หมอเอ้วเมื่อกี้บอกว่าการลงทุนของผู้ชายจะลงทุนน้อยกว่าตัวเมียใช่ไหมคะ แต่ว่าพอนึกถึงการผสมพันธุ์จริงๆค่ะพี่หมอเอ้ว มันมีสเปิร์มน้องมาเป็นกองทัพเลยนะคะ มาเป็นแบบ สองสามร้อยล้านตัว แต่ว่ารังไข่น้องมีจำนวนแบบไม่กี่ใบเลยอะ แบบนี้เราจะเรียกว่าใครลงทุนมากหรือน้อย
เป็นคำถามที่ดีคืออย่างนี้ปกติเนี่ยทุกวันนี้ อย่างที่น้องปลายว่าเดี๋ยวพี่ขยายเพิ่มให้ตัวเลขนิดหนึ่งนะเผื่อคนที่ฟังจะได้เห็นภาพ
ค่ะ
คือในชีวิตหนึ่งของผู้หญิงเนี่ย ตั้งแต่เริ่มมีประจำเดือนจนกระทั่งสิ้นสุดประจำเดือนมันจะมีไข่ตกมาเรื่อยๆถูกไหมทั้งชีวิตเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยผู้หญิงเนี่ยจะมีไข่ตกประมาณหลักร้อยประมาณ สี่ห้าร้อย ใบ เนาะขึ้นกับว่ามีประจำเดือนเร็วหมดประจำเดือนช้าอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่
อืม ค่ะ
คือทั้งชีวิตเนี่ยก็คือมีประมาณเนี้ยเลขเลข สี่ห้าร้อย ใบ
ค่ะ
แต่ผู้ชายเนี่ยการหลั่งสเปิร์มแต่ละครั้งเนี่ยของการหลั่งหนึ่งครั้งนะ มีตัวเลขเนี่ยค่อนข้าง ค่อนข้างกว้างอาจจะตั้งแต่สามสิบล้านตัวจนถึงหลักพันล้านตัวก็ได้
โอ
คร่าวๆส่วนใหญ่ก็คือใช้ถ้าแบบตัวเลขกลมๆก็จะใช้ประมาณสัก
้
สามสี่ร้อย ล้านตัว
ค่ะ
ต่อหนึ่งครั้งไม่ใช่ทั้งชีวิตเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าปริมาณมันมากกว่า
อืม
ทีนี้ที่เราคุยกันมาทั้งหมดก็คือว่าตัวผู้เป็นฝ่ายลงทุนน้อยเนี่ยตัวเมียลงทุนเยอะเนี่ยมันมันมาถึงจุดนี้ได้ยังไง
ค่ะ
คำอธิบายก็คือว่าอย่างที่บอกว่าอันนี้มันเป็นเวลา หนึ่งพัน ล้านปี ในช่วงเวลานั้นเนี่ยการลงทุนของตัวผู้มันก็น้อยลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งเหลือแค่อสุจิอย่างที่ว่าไป
ค่ะ ค่ะ
ส่วนตัวเมียก็ลงทุนจนกระทั่งกลายเป็นไข่ ทีนี้จะเห็นว่าในสิ่งมีชีวิตสองชนิดเนี่ยมันก็เลยเหมือนกับเป็นถ้ามองในแง่ของจะเรียกว่าเป็นโมเดลธุรกิจก็ได้นะตัวผู้เนี่ยก็จะเน้นโฟกัสไปที่การสร้างสินค้าที่มี mass ออกมาจำนวนเยอะๆมากๆอ่าไม่ต้องมีคุณภาพมากก็ได้เน้นจำนวนเน้นจำนวนไม่ได้เน้นคุณภาพมากส่วนไข่เนี่ยก็จะมองว่าเหมือนกับเป็นตัวตัวเมียก็สร้างลักษณะของที่เป็น
อา ตลาด Mass ค่ะ
luxury สร้างน้อยมีจำนวนจำกัด แต่ว่าและด้วยกฎของ demand supply ของเศรษฐศาสตร์แน่นอนก็คือว่าไข่เนี่ยมีโอ้ของของดีใช่ไหมของแพงทำให้มี demand สูง
ค่ะ
อสุจิเนี่ยต้องการมากส่วนอสุจิเนี่ยเรียกว่าเป็นของที่แบบว่าใช้แล้วทิ้งอ่ะสิ้นเปลืองก็คิดดูแล้วกันว่า
อืม
ธรรมชาติเนี่ยสร้างให้เพศผู้เนี่ยหรือผู้ชายเนี่ยหลั่งอสุจิครั้งละสามร้อยล้านตัว
ค่ะ
แล้วสุดท้ายจะมีอสุจิแค่ตัวเดียวที่ผสมกับไข่ได้แสดงว่าธรรมชาติเนี่ยมองว่าผู้ชายเนี่ยร่างกายผู้ชายเนี่ยมองว่าอสุจิเนี่ยไร้ค่ามากยอมให้อีกสองร้อยเก้าสิบเก้าล้านเนี่ยถูกเวสไปถูกสูญเสียไปได้ แสดงว่าคุณค่าของมันเนี่ยต่ำมูลค่าของมันนี่ต่ำ
อืมค่ะ
มาก
ๆ
อันนี้ก็คือให้เห็นว่าสุดท้ายเนี่ยร่างกายเนี่ยมันวิวัฒนาการจนกระทั่ง มองสิ่งนี้เป็นเป็นมูลค่าที่ต่างกันไป
แล้วแบบนี้จะคุ้มค่าไหมคะ ที่แบบ ปล่อยอสุจิมาคือเยอะมาก แต่ว่า เอ่อ ใช้ได้แค่แบบตัวเดียวในการสืบพันธุ์
ก็จริงๆอย่างที่บอกอะด้วยความที่มูลค่ามันต่ำมากแล้วเป้าหมายเนี่ยแค่หนึ่งเดียวผสมพันธุ์
อืม
ก็เท่ากับ success ในแง่ของการส่งต่อพันธุกรรม อ่ะ
อืม
อันเนี้ยเป็นในแง่ที่เราคุยมาทั้งหมดเนี่ยเป็นการปูพื้นให้เห็นภาพว่า ทำไมทุกวันนี้ร่างกายถึงได้สร้างอสุจิเยอะขนาดนี้ทำไมถึงได้มีขนาดเล็กขนาดนี้มีขนาดใหญ่ขนาดนี้
ค่ะ ค่ะ เห็นภาพทั้งหมดแล้วค่ะพี่หมอเอว่าการสืบพันธุ์มีกี่ประเภท มีการลงทุนมากน้อยของเพศผู้เพศเมียอย่างไรบ้าง แต่ปายก็อยากรู้ค่ะว่าแล้วมันเกี่ยวข้องกับหัวข้อที่เราพูดคุยวันนี้ยังไงคะ ว่าทำไมผู้หญิงถึงต้องอุ้มท้อง แล้วทำไมผู้ชายถึงเป็นฝ่ายจีบผู้หญิงก่อน
โอเค อ่าอย่างที่บอกไปก็คือเหมือนกับว่าที่ปูทั้งหมดเนี่ยให้เห็นพื้นฐานสำคัญเลยว่า ตัวผู้กับตัวเมียลงทุนต่างกันตัวผู้เนี่ยลงทุนน้อยกว่ามากทีนี้สมมติเราเป็นนักลงทุนนะแล้วเรามีทรัพยากรเยอะทั้งทั้งทั้งตัวผู้ตัวเมียเนี่ยมีมีทุนเยอะประมาณหนึ่ง แต่ตัวผู้เนี่ยลงทุนน้อยมากๆเลยเศษเสี้ยวเลยของฝั่งตัวเมียลงทุนธุรกิจร่วมกัน
ค่ะ
คำถามคือว่ากลยุทธ์ที่ดีที่สุดของนักลงทุนแบบตัวผู้เนี่ยจะต้องลงทุนยังไงถึงจะสามารถส่งต่อพันธุกรรมเนี่ยได้เยอะที่สุดถูกไหมเพราะว่าตามธรรมชาติกฎตามการคัดเลือกตามธรรมชาติเนี่ยก็คือว่าโฟกัสไปที่การส่งต่อพันธุกรรมคุณทำยังไงก็ได้ขอให้คุณส่งต่อพันธุกรรมได้เยอะ เพิ่มโอกาสได้เยอะพฤติกรรมนั้นจะถูกคัดเลือกไป
ค่ะ
คำตอบก็คือว่าถ้าคุณมีทุนเยอะมากๆนะมีเงินแบบเป็นล้านๆเลยแล้วลงทุนแค่ธุรกิจละบาทเนี่ยสิ่งที่คุณอยากทำก็คือลงทุนกระจายการลงทุนเนี่ยให้ทั่วไปหมด
อืม
ก็คือมีการผสมพันธุ์ที่บ่อยให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้
ค่ะ
เพราะยิ่งผสมพันธุ์เยอะก็มีโอกาสส่งต่อพันธุกรรมได้มาก
ค่ะ
ในทางตรงกันข้ามตัวเมียเนี่ยวิวัฒนาการมาเรื่อยๆด้วยด้วยอย่างที่เราบอกพอมันวิวัฒนาการมาทางนี้เนี่ย ตัวเมียเนี่ยลงทุนเยอะมากพอลงทุนเยอะมากเนี่ยโอกาสไปลงทุนที่อื่นก็จะน้อยเพราะฉะนั้นตัวเมียจะโฟกัสการลงทุนเนี่ยค่อนข้างมาก
ค่ะ
หมายถึงว่าจะผสมพันธุ์กับใคร ต้องคิดให้หนัก
อ
เพราะว่าลงทุนไปเนี่ยถ้าถ้าเสียหายเนี่ยฉันเจ็บหนักนะเป็นตัวเมียนี่เจ็บหนักเจ็บหนักกว่าตัวผู้เพราะตัวผู้เนี่ยกระจายการลงทุนไปทั่ว
ื ม ค่ะ ค่ะ
ลักษณะนี้มันก็จะพอกไปเรื่อยๆจนกระทั่งเกิดเป็นพฤติกรรมของสิ่งมีชีวิตก็คือว่าในสิ่งมีชีวิตต่างๆตัวผู้มักจะเป็นฝ่ายต้องจีบส่วนตัวเมียเนี่ยเป็นฝ่ายที่เลือกถูกไหมตัวเมียเนี่ยจะเลือกมากเลยจะผสมพันธุ์กับใครส่วนตัวผู้เนี่ยต้องการที่ผสมพันธุ์เยอะที่สุด
อืม ค่ะ
พอเป็นพฤติกรรมเนี่ยตัวผู้ก็เลยเหมือนกับต้องไปง้อขอให้ตัวเมียจีบ เพื่อผสมพันธุ์ด้วย
โอเค
ซึ่งวิธีการจีบก็อย่างที่เราเคยคุยกันไปใน episode อื่นๆก็จะมีหลายแบบด้วยกันเนาะมีการโชว์
อืม
ต่างๆมีการเอาทรัพยากรเอาอาหารมาให้อะไรประมาณนี้
อุ๊ย เห็นภาพค่ะ คือจากเรื่องสเปิร์มที่เราคุยกันก่อนหน้านี้ การสืบพันธุ์ การลงทุนที่ไม่เท่ากัน ลงทุนน้อยกว่ามากกว่า นำมาสู่พฤติกรรมที่ทำให้ตัวเมียเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเลือกแล้ว เพราะว่าเราลงทุนสูงมาก
ใช่
ส่วนฝ่ายชายเนี่ยก็ เฮ้ย พอเน้นกระจายการสืบพันธุ์ให้มากที่สุดเข้าไว้เนี่ย เขาก็ทำให้พฤติกรรมของเขามีความเจ้าชู้เข้าไปจีบก่อนเกิดขึ้น ถูกไหมคะ
ใช่นี่ก็เป็นพื้นฐานอันหนึ่งของความเจ้าชู้
โอเค
ทีนี้พี่อยากจะขยายความนิดนึงก็คืออยากจะเชื่อมต่อให้เห็นจากไอ้ช่วง หนึ่งพัน ล้านปีเนี่ย
ค่ะ
พอสิ่งมีชีวิตวิวัฒนาการมาเรื่อยๆถูกไหมกลายเป็นสัตว์น้ำกลายเป็นพวกปลาต่างๆกลายเป็นพวกแมลงเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำเป็นสัตว์เลื้อยคลานไปเป็นนกกลายมาเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ย ฝ่ายที่ลงทุนมากกว่าเนี่ยอย่างที่คุยกันไปว่าฝ่ายที่ลงทุนมากกว่าเนี่ยมันมีแนวโน้มที่จะหวงการลงทุนมากกว่าหวงธุรกิจมากกว่า
ค่ะ
ถูกไหมเพราะว่าฉันลงทุนเยอะกว่าธุรกิจมีปัญหาฉันเจ็บหนักกว่า
ใช่
ทีนี้ในช่วงกระบวนการวิวัฒนาการมาเรื่อยๆเนี่ยสิ่งมีชีวิตเนี่ยหลายครั้งตัวอ่อนเนี่ยมันดีมานด์มากขึ้น หรือจะมองว่าธุรกิจที่เราลงทุนไปเนี่ยมันต้องการเงินทุนเพิ่มขึ้น
ค่ะ
คำถามคือใครพร้อมจะลงทุนเพื่อจะช่วยธุรกิจมากกว่า คำตอบก็คือ
คนที่ลงทุนมากกว่า
ใช่ก็คือตัวเมียนี่คือเหตุผลว่าทำไมเมื่อต่อมาวิวัฒนาการมามีความซับซ้อนมากขึ้นเช่น
อืม ค่ะ
ต่อมา วิวัฒนาการเป็นปลาก็จะมีการแบบวางไข่ก่อวอร์ดขึ้นมาถูกไหมแล้วก็จะมีพวกมีการหลังเมือกอะไรต่างๆที่มา protect ป้องกันไข่
ค่ะ
ถามว่าใครจะเป็นคนลงทุนที่จะสร้างไอ้พวกพวกนี้ขึ้นมาก็คือตัวเมียตัวผู้เนี่ยมาถึงแค่ฉีดสเปิร์ม
ค่ะ
ถูกป่ะพอต่อมาวิวัฒนาการเป็นสัตว์ที่มีพวกไข่เป็นไข่เปลือกแข็งเนี่ย ไข่เป็ดไข่ไก่ไข่เต่าไข่จระเข้เนี่ย ไอ้ที่เราเห็นเป็นก้อนใหญ่ๆเนี่ยนะไข่เนี่ยนะมันก็จะมีตัวเปลือกใช่ไหมเป็นแคลเซียม
ค่ะ
ข้างในก็จะมีไข่แดงซึ่งคือสารอาหารแคลอรี่เยอะมากเลยมหาศาลเพื่อใช้เลี้ยงตัวอ่อน
อืม
แล้วก็จะมีพวกไข่ขาวเป็นเมือกๆที่ใช้สำหรับป้องกันมันก็คือเป็นพวกโปรตีนป้องกันจุลินทรีย์ป้องกันเชื้อโรคป้องกันการกระทบกระเทือนต่างๆถามว่าใครเป็นฝ่ายลงทุน
ค่ะ
ตัวเมีย
คนที่คลอด <chuckles>
ใช่ตัวเมียนี่ก็คือลงทุนทั้งหมดนี้เลย
ค่ะ
ซึ่งมันก็ต้องเสียพลังงานของตัวเองของร่างกายไป ตัวผู้ให้อะไรให้อสุจิมามีแค่อะไรมีแค่พันธุกรรมแล้วก็เศษเสี้ยวนิดหน่อยเท่านั้นเอง
ค่ะ
ต่อมาจากสัตว์ที่พวกคลอดลูกเป็นไข่เนี่ยก็คลอดก็เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม
ค่ะ
ซึ่งปกป้องลูก มากขึ้นไปอีกทุ่มเทกับลูกมากขึ้นไปอีกก็คือเอาลูกเนี่ยอยู่ไว้ในร่างกายเลี้ยงดูลูกเก้าเดือนในมนุษย์เก้าเดือนในสัตว์อื่นก็ก็แล้วแต่สัตว์แต่ละสปีชีส์เนาะ
อืม
ในระหว่างนั้นเนี่ยก็จะมีสร้างมีมดลูกเนี่ยคุ้มครองลูกลูกก็จะมีรกเนี่ยไปดูดอาหารดูดอาหารดูดพลังงานดูดออกซิเจน
ค่ะ
จากแม่มาถูกไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแม่เนี่ยลงทุนหนักมาก หลังจากคลอดลูกเสร็จแล้วเนี่ยยังต้องให้นมต่อเพราะเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนมที่มาที่มาเนี่ยก็มาจากไหนก็มาจากมาจากซีรั่มของแม่มาจากเลือดของแม่ ก็คือแม่ก็ต้องสร้างสารอาหารเนี่ยมาให้ลูกกินเป็นปริมาณแคลอรี่มหาศาล
ค่ะ อืม
นั้นจะเห็นว่าตัวเมียลงทุนหนักกว่ามาตลอดเพราะจุดเริ่มต้นก็คือว่าลงทุนหนักลงทุนมากกว่ามาตั้งแต่แรกเมื่อ หนึ่งพัน ล้านปีที่แล้ว
อืม
เขาบอกว่าในการที่ผู้หญิงจะเลี้ยงลูกหนึ่งคนเนี่ยจนกระทั่งตั้งแต่เริ่มตั้งตั้งครรภ์เลยนะจนกระทั่งคลอดและให้นมลูกจนกระทั่งลูกอายุสามปีเนี่ยจะกินพลังงานประมาณ
ค่ะ
ห้าแสน แคลอรี่ ทำไมถึงให้ลูกถึงสามขวบเพราะว่าอันนี้เรากำลังนึกถึงภาพของผู้หญิงในยุคโลกยุคหินทุกวันนี้เราเรา เด็กทารกเนี่ยมันมีอาหารทางเลือกเยอะมีนมผงก็ได้มีอาหารที่มันแบบเละๆนิ่มๆแล้วมีเครื่องปั่นอาหาร
ค่ะ
แต่ในมนุษย์ในสภาพธรรมชาติเนี่ยอาศัยอยู่ในป่าเนี่ยมันไม่มีมันมีใบไม้มีต้นไม้มีสัตว์ป่ามีอะไรต่างๆเป็นอาหารถูกป่ะเพราะฉะนั้นอาหารที่ต้องให้ลูกก็คือนมนมแม่กับอาหารที่แม่เคี้ยวแล้วป้อนให้ลูกได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยระยะเวลาเนี่ยเขาก็ศึกษาระยะเวลานี้คือให้นมจนกระทั่งอายุประมาณ
อืม ค่ะ
สามถึงสี่ ขวบเด็กเริ่มที่จะช่วยเหลือตัวเองได้เดินตามได้กินอาหารผู้ใหญ่ได้ กินใช้แคลอรี่ประมาณ ห้าแสน แคลอรี่แคลอรี่ ห้าแสน แคลอรี่เนี่ยพี่จำตัวเลขชัดๆไม่ได้นะแต่เขาบอกว่ามันวิ่งมาราธอนได้ประมาณอาจจะสักหนึ่งร้อยเจ็ดสิบครั้ง
ค่ะ
มาราธอนเอ่อหรือว่าถ้าวิ่งไปกรุงเทพไปกับเชียงใหม่ประมาณสักไปกับเจ็ดสิบรอบอะไรประมาณนี้
โอ้โฮ ในการตั้งท้อง เก้า เดือน
คือพลังงานที่แม่เนี่ยจะต้องให้กับลูกไป เพราะฉะนั้นพลังงานมหาศาลขนาดนี้ในโดยเฉพาะในโลกยุคหินเนี่ยมันคือการลงทุนมหาศาลฉะนั้นคำตอบก็คือว่ามนุษย์เนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งในใช้คำว่าหนึ่งในสิ่งมีชีวิตหรือสัตว์ลูกด้วยนมที่ลงทุนกับลูกมากที่สุดแต่ในโลกปัจจุบันเรารู้ว่ามันไม่ใช่แค่นั้นใช่ไหมเราก็ต้องเลี้ยงดูลูกกันต่อไป
ค่ะ ใช
ให้ลูกเรียนหนังสือให้อะไรต่างๆอันนี้คือการลงทุนในทางวัฒนธรรมต่อก็หาเงินส่งค่าทงค่าเทอมอะไรกันไป
่ จริง ๆ มันเหมือนเป็นการลงทุนตลอดชีวิตเหมือนกันนะคะ
อ่าแต่ว่าเนี่ยอย่างที่ให้เห็นเฉยๆอ่ะก็คือว่า
อืม
อ่าเนี่ยคือเพศเมียมีการลงทุนในแง่พลังงานให้กับลูกค่อนข้างมากเมื่อเทียบกับตัวผู้
โอ้โฮ พอฟังมาทั้งหมด คือไม่คิดเลยค่ะว่าความสงสัยที่แบบเป็นคำถามง่าย ๆ คำถาม เบสิก ไม่คิดว่ามันจะมีความเข้าใจ หรือว่าเชื่อมโยงกันลึกซึ้งกันขนาดนี้ค่ะพี่หมอเอ้ว
ใช่จริงๆเนี่ยน้องปลายพูดประเด็นนี้ดีมากเลยนะเพราะว่าพี่คิดว่าในอันในฝั่งของคนที่เรียนทางวิทยาศาสตร์หรือนักวิทยาศาสตร์เขาจะรู้สิ่งนี้ดีมากเลย บางครั้งเขาจะบอกเลยมันมันไม่มีคำถามโง่ นะหลายคำทุกคำถามนั้นมันมีคุณค่าในตัวมันเองของมันหรือคำถามเนี้ยเอาจริงๆมันเป็นคำถามที่เหมือนเป็นคำถามเด็กๆถูกป่ะทำไมแบบแม่ต้องเป็นอุ้มท้องทำไมหนูไม่อยู่ในท้องพ่ออะไรประมาณนี้ซึ่งสำหรับหลายคนอาจจะมองว่าเป็นคำถามที่ไร้สาระ
อืม
ก็มันเป็นแบบนั้นเนี่ยมันไม่เห็นมีต้องไปสนใจอะไรมาก แต่ถ้าเราถามว่าทำไมเหมือนที่เด็กสงสัยเนี่ยเราพยายาม explore ต่อไปด้วยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์หลายครั้งเนี่ยคำถามที่มันฟังดูไม่น่าจะมีอะไรเนี่ยมันกลับพาเราไปเข้าใจเรื่องราวต่างๆมากมายมันก็เป็นเป็นกุญแจที่เปิดประตูและให้เราเข้าไป explore
อืม
โลกที่เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีอยู่
อืม
ทีนี้จริงๆเนี่ยพี่อยากจะขอก่อนที่เราจะ wrap up ตรงนี้เนาะอยากอธิบายนิดนึงว่า เมื่อกี้น้องปลายเกริ่นมานิดนึงว่าเออมันทำให้เหมือนกับตัวผู้เนี่ยต้องเจ้าชู้เพราะต้องไปลงทุนเยอะๆ ซึ่งอันนี้ใช่เลย เพราะว่าที่เราคุยกันเนี่ยมันยังไม่ได้จบแค่ episode นี้มันยังจะสามารถไปต่อมันเหมือนโดมิโนที่พอล้มไปแล้วเนี่ยมันจะไปต่อไปเรื่อยๆคำถามหนึ่งจะนำไปสู่คำตอบและคำตอบจะนำไปสู่คำถามถัดไป วันนี้เราถามคำถามง่ายๆเนี้ยเราก็จะเข้าใจอ๋อเออนี่คือเพราะมันมีการลงทุนที่ต่างกันการลงทุนที่ต่างกันเนี่ยสุดท้ายก็นำไปสู่พฤติกรรมเจ้าชู้ที่น้องปลายว่า
ค่ะ
เนาะซึ่งเราก็สามารถเอาไปคุยกันต่อเป็น
อืม
episode อื่นต่อได้
ดีเลยค่ะ
อ่าแล้วก็ มันก็จะเกิดคำถามต่อว่าเอ๊ะแต่ในธรรมชาติมีสัตว์ที่ไม่เจ้าชู้ก็ตั้งเยอะที่อยู่ด้วยกันอะไรพวกนี้เราก็สามารถถามต่อได้ก็จะเป็นเนื้อหาที่เราสามารถคุยกันต่อใน
อืม
episode ต่างๆได้
ฟังอย่างนี้แล้วค่ะพี่หมอเอ้วอยากถามนิดนึงค่ะว่าเราควรจะยอมรับความแตกต่างทางชีววิทยาแบบนี้ไหมคะระหว่างชายหญิงบทบาทหน้าที่ที่เกิดขึ้นหรือเราควรที่จะพยายามสร้างความเท่าเทียมทางเพศให้เกิดขึ้นในสังคมคะ
อ๋อโอเคนี่เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะเพราะว่าหลายคนอาจจะไม่เข้าใจว่าเอ้ยการที่เรารู้สิ่งเหล่านี้ไปเนี่ยมันเป็นการชี้นำสังคมอะไรหรือเปล่าคำตอบคือไม่ใช่อย่างที่บอกครับวิทยาศาสตร์เนี่ยคือเราพยายามจะเข้าใจสภาพธรรมชาติ
ค่ะ
ถูกไหมอย่างที่บอกว่าเวลาเราศึกษาหลายครั้งที่เวลาพี่เล่าพวกนี้พี่จะพูดถึงเรื่องของสิ่งมีชีวิตอื่นสัตว์อื่นด้วย มันมีประเด็นอยู่เหตุผลว่าทำไมถึงทำอย่างนั้นเพราะว่าบางครั้งเนี่ยมนุษย์เนี่ยบางครั้งเราศึกษาตัวเราเองเนี่ยบางครั้งเราไม่สามารถเห็นภาพภาพที่ชัดเจนได้เพราะส่วนหนึ่งเราจะมี
อืม
bias มีเรื่องของจริยธรรมมีเรื่องของ bias ทางทางวัฒนธรรมทางสังคมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยและจากศาสนาด้วยแต่เวลาเรามอง พฤติกรรมในสัตว์อื่นเนี่ยเราจะไม่ใส่พวกนี้เข้าไปถูกไหมเราจะมองตามความเป็นจริง แล้วเมื่อเราเห็นสิ่งมีชีวิตหลายๆชนิดมากเนี่ยที่เราเล่าให้ฟังตั้งแต่เรื่องของปลาเรื่องของอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
มันเหมือนเป็นกระจกสะท้อนกลับมาที่มนุษย์ ซึ่งทำให้เราเข้าใจร่างกายของมนุษย์มากขึ้นแต่ว่าการเข้าใจสภาวะธรรมชาติเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่บอกว่านี่คือควรจะต้องสิ่งที่ควรจะต้องเป็นถูกไหมโดยเฉพาะเรื่องของพฤติกรรมของมนุษย์ต่างๆอ่ะพวกนี้มันแค่ให้เห็นว่าอะไรคือที่มาที่ไปของมันพฤติกรรมเนี่ยมันมีมานานแล้วในประวัติศาสตร์
ค่ะ
วิทยาศาสตร์แค่อธิบายมันเท่านั้นคือมนุษย์เนี่ยมีความซับซ้อนเราก็มีความสามารถที่จะคิดแล้วก็ออกแบบสังคมแบบที่เราต้องการให้เป็นได้อันนี้ในประวัติศาสตร์เรามีมาตลอดเราคือมันคือสิ่งที่เรียกว่าวัฒนธรรม
อืม ค่ะ
เราสร้างสิ่งที่เราต้องการขึ้นมา แต่ว่าเวลาเราจะออกแบบจากจุดหนึ่งไปถึงจุดหนึ่งได้คือจุดนี้เป็นแบบนี้เราอยากให้เป็นแบบนั้นเนี่ยเราต้องเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์ที่แท้จริงก่อนถูกปะมันเหมือนกับว่าตอนนี้เราสุขภาพดีแล้วเราอนาคตเรารู้ว่าจะเป็นเบาหวาน เราต้องรู้ก่อนว่ากลไกที่นำไปสู่การเกิดโรคเบาหวานมันเป็นยังไงเพื่อที่จะวางแผนในการป้องกันไม่ให้เกิดโรคเบาหวานเนี่ยได้ถูกต้อง
ค่ะ
อ่ะเพราะฉะนั้นตอบคำถามอีกทีก็คือว่า วิทยาศาสตร์ไม่ได้เป็นตัวชี้ชี้นำว่าคุณต้องทำยังไงหรือวิธีไหนคือสิ่งที่ถูกต้อง
ค่ะ
เพียงแต่ทำให้เราเข้าใจธรรมชาติของเราจริงๆเพื่อที่เราจะออกแบบอนาคตให้เป็นอย่างที่เราต้องการ
งั้นขอทวน recap สั้นๆละกันค่ะพี่หมอเอ้วสามารถเสริมได้นะคะ
ครับ
เอ่อจาก หนึ่งพัน ล้านปีที่แล้วเนาะการสืบพันธุ์ก็สามารถอธิบายว่ามันมีการสืบพันธุ์ที่เป็นเพศเดียวกันเกิดขึ้นมันไม่ได้มีการแบ่งเพศผู้เพศเมียแต่ต่อมามันเกิดการวิวัฒนาการเกิดขึ้นมีสิ่งมีชีวิตที่เกิดเป็นเพศผู้เพศเมียและมันมีการลงทุนที่ไม่เท่ากันตัวผู้เนี่ยจะลงทุนน้อยกว่าตัวเมียจะลงทุนมากกว่าอุ้มท้องให้สารอาหารลูกเลี้ยงดูลูกแต่ในขณะที่เพศชายเนี่ยก็คือมีสเปิร์มลงทุนน้อยยิงเข้าไปใส่รังไข่เพื่อหวังว่าเขาจะสืบพันธุ์ให้ได้มากที่สุดแล้วสิ่งนี้ก็นำมาซึ่ง การส่งผลพฤติกรรมที่เกิดขึ้นให้ผู้ชายมีความเจ้าชู้และผู้หญิงเนี่ยก็สามารถที่จะเลือกคู่ได้นั่นเองอาจจะดูเสียเปรียบได้เปรียบบ้างแต่ปายคิดว่ามันคือการผสมผสานของธรรมชาติที่ค่อนข้างสมดุลนะคะ แล้วก็คิดว่าทั้งสองบทบาทเนี้ยมันก็ทำหน้าที่ที่เขาจะสืบพันธุ์ให้ให้มันเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตเนาะ
อ่าใช่เลยครับ คือที่น้องปลายพูดมามันเป็น concept อันหนึ่งก็คือปกติในสิ่งธรรมชาติเนี่ยในระบบนิเวศเนี่ยมันจะมีการเติม niche ถ้าทำภาษาแบบเหมือนนักการตลาดหรือว่าคนที่ทำธุรกิจเนี่ยก็คือเราพยายามหา niche ใหม่ๆ ในแง่ของเพศชายเพศหญิงเนี่ยมันก็จะมองในมองลักษณะนั้นก็ได้ก็คือว่าธรรมชาติเนี่ยมันก็ให้ให้เหมือนกับมีการแบ่งหน้าที่ของผู้ชายผู้หญิง เพื่อสุดท้ายนำไปสู่ความสำเร็จร่วมกันก็คือการส่งต่อพันธุกรรม ก็เป็น win-win ของแต่ละเพศ ก็ประมาณนี้ได้
ผู้ฟังทางบ้านคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามานะคะวันนี้รายการ Human-ศาสตร์ก็ต้องขอลากันไปก่อนอย่าลืมติดตามชมรายการ Human-ศาสตร์ผ่าน The Standard Podcast ในทุกๆช่องทางและ Podcast Player ในทุกๆแพลตฟอร์มนะคะวันนี้ขอลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
This is the Standard Podcast. Eye opening for your ears.